เราเนี่ยนะการทำสงครามกับหมู่มิตรเหมือนเพลงอรชุนนั่นแหละ ในมหาภารตะ มันเป็นเรื่องยากลำบาก แต่ว่าดาบจะไม่ออกจากผมก่อน
อืม
แต่นั่นหมายความว่า ถ้าไป นะครับบรรดากองเชียร์ทั้งหลาย ซึ่งไอ้พวกนั้นไม่มีปัญญาสักคนหรอกในพรรค นะครับเรียงหน้ามาได้เลย คนที่ทรยศคนเสื้อแดงมากที่สุด ก็คือตัวนายกทักษิณ คนที่ได้รับผลประโยชน์และใช้เสื้อแดงไปแลกกับทุกสิ่งทุกอย่าง คือตัวนายกทักษิณ
ทะเลาะกัน และคนจะปรับมือกับคุณจตุพรได้ก็คือคุณณัฐวุฒิเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณณัฐวุฒิปฏิเสธไม่ได้ ก็เลยอาศัยประเด็นของทนายนกเขามาเป็นเรื่องที่เปิดเกม และคุณจตุพรได้มีการบอกว่าผมไม่รบกับใครก่อน ถ้าคนนั้นไม่ทำกับผม จากนี้ไปหมายความว่าคุณจตุพรจะรบกับคุณณัฐวุฒิแล้วใช่ไหมคะ
ก็ ผมก็พูดชัดนะครับผมพูดเพื่อให้คิด เพราะว่าสิ่งที่ณัฐวุฒิ ทำอยู่ในขณะนี้นี่นะครับในพรรคเพื่อไทย เดือนสิงหาเขาก็ได้รับคำตอบอยู่แล้ว ถ้าเดินไปถึงจุดนั้น และการเลือกตั้งการยุบการเลือกตั้งเนี่ยนะครับถ้าเดินไปเรื่องคดียุบพรรค ซึ่งเขาก็เอาสาเหตุมาจากณัฐวุฒินี่แหละ หนึ่งในนั้นนะครับและก็ขั้นตอนไม่ใช่เป็นยื่นวันนี้ที่ปรากฏข่าว ขั้นตอนนะครับจบสิ้นไปใน กระบวนการแรกไปแล้ว นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมนะครับนี่ลูกผู้ชายแฟร์ๆไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่ว่าผมเป็นคนที่ติดตามข่าวสาร วันหนึ่งเนี่ยนะครับณัฐวุฒิก็จะเป็นแกะดำโดยปริยาย แม้ว่าเนี่ยนะครับไม่มีเหตุเรื่องคดียุบพรรค แต่ทันทีที่เลือกตั้งเสร็จ ถ้าเจ้าของพรรคเขาต้องการจะจับมือกับพลังประชารัฐ ถามว่าณัฐวุฒิไปหยุดได้และเคยหยุดอะไรได้บ้าง นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็ชัดเจน นะครับว่า ผมเนี่ย ต้องนะครับตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า เราเนี่ยนะการทำสงครามกับหมู่มิตรเหมือนเพลงอรชุนนั่นแหละ ในมหาภารตะ มันเป็นเรื่องยากลำบาก แต่ก็พูดเพื่อชวนกันคิดกัน นะครับเอาละ ณัฐวุฒิก็บอกว่าไม่มีเรื่องเหล่านี้ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
นะครับหมายถึงว่าไม่มีความกดดันไม่มีอะไรก็ก็ว่ากันไป
ค่ะ
แต่ว่าดาบจะไม่ออกจากผมก่อน
อืม
แต่นั่นหมายความว่า ถ้าไป นะครับบรรดากองเชียร์ทั้งหลาย ซึ่งไอ้พวกนั้นไม่มีปัญญาสักคนหรอกในพรรค นะครับเรียงหน้ามาได้เลย เขาก็ต้องรู้ดิผมก็มือวางในการอภิปรายในสภาในขณะเป็นฝ่ายค้านหรือจะเป็นรัฐบาลแล้วก็เคยทำหน้าที่ดูเทปเก่าๆได้ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ที่มีอยู่ไม่ใช่คู่ปราบมือกับผมหรอก
อืม
คู่ปราบมือกับผมก็คือณัฐวุฒิเนี่ยแหละ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราหลีกเลี่ยงสงครามกัน
อืม
นะครับเพราะว่ามันผ่านอะไรกันมา แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวง ผมไม่มีมีดอยู่ข้างหลังด้วย
ค่ะ
และผมไม่มีเล่ห์เพทุบาย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมคิดง่ายๆ นะครับที่ณัฐวุฒิไปโพสต์ก็ให้คนเข้าไปด่าผมในใน เฟซบุ๊ก ของณัฐวุฒินั่นแหละ แต่ว่าผมไม่คิดอย่างนั้น
ค่ะ
เหมือนวันที่คนในพรรคเพื่อไทยที่ร่วมเวทีใหญ่เวทีเล็กกับณัฐวุฒิวิพากษ์วิจารณ์ผมสาดเสียเทเสีย
อืม
ผมก็ไม่เคย ว่าเป็นเพราะณัฐวุฒิเลย
อืม
นะครับหรือไม่เคยบอกว่าณัฐวุฒิไม่ห้ามปราม
ค่ะ
หลากหลายกรณี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นพื้นที่ สาธารณะ
ค่ะ
นะครับหลากหลายเรื่องราว นะครับมันไม่เป็นปัญหาหรอก
ค่ะ
เพราะว่า เราสามารถที่จะพูดเห็นด้วยเห็นต่าง นี่เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่า ความสัมพันธ์ที่มันผ่านความเป็นความตายกันมานั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องความยากลำบากใจ ฟังเพลงอรชุนแล้วจะเข้าใจอ่านมหาภารตะแล้วจะเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้น สถานการณ์ข้างหน้าใครอย่างไรก็ตาม
อืม
นะครับผมว่าณัฐวุฒิรู้ดีที่สุด
ค่ะ
เช่นเดียวกับผมก็รู้ดีที่สุดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืมอันนี้เป็นคำถามที่เชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะได้คำตอบจากทั้งคุณณัฐวุฒิและคุณจตุพรด้วยนะคะว่าในเมื่อรู้ว่ามีคนพยายามที่จะแยกทั้งสองออกจากกันเพื่อทำให้เกิดความอ่อนแอในทั้งคนเสื้อแดงและองค์กรทำไมทั้งคู่ถึงไม่กลับมาจับมือกันแล้วสร้างให้องค์กรภาคประชาชนแข็งแรงอยู่บนจุดยืนประชาธิปไตยที่ไม่ได้ไปรับใช้พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตาม มันเมื่อหันหน้าคนละทางสร้างดาวคนละดวง เหมือนเพลงกระต่ายกับเต่าของคาราวาน คือเราเนี่ยนะครับเมื่อสถานการณ์มันเดินมาความจริงเนี่ย ผมเชื่อว่าการที่ณัฐวุฒิพยายามสร้างพรรคเส้นทางใหม่ มันก็เป็นคำตอบอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า อย่างไรก็ตามนั้นเมื่อเป็นความประสงค์ ของนายกทักษิณและเขาได้ทำสำเร็จ และผมก็ได้ออกจากนายกทักษิณโดยสิ้นเชิง นะครับไม่มีวันจะหันหลังกลับ เพราะฉะนั้น นะครับอย่างไรก็ตามผมเดินอยู่ในสนามประชาชน ไม่ว่าอยู่ในบริบทไหนก็ตาม ผมไม่ได้กลัวนายกทักษิณและคณะจะมาเป็นรัฐบาล หรือว่าจะมาเป็นอะไร หรือแม้กระทั่งว่าคิดว่าท่านจะทำอะไรกับผมเหมือนที่เคยทำอะไรกับใคร แต่ว่าทั้งหมดนั้น เราถ้าไม่เหลืออด ความเป็นจริงเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า คนที่ทรยศคนเสื้อแดงมากที่สุด ก็คือตัวนายกทักษิณ คนที่ได้รับผลประโยชน์และใช้เสื้อแดงไปแลกกับทุกสิ่งทุกอย่าง คือตัวนายกทักษิณ ผมพูดอีกครั้งหนึ่ง ว่าผมไม่จำผมเนี่ยนะครับไม่มีความต้องการ ที่จะแสวงหาพวก แม้แต่เพียงรายเดียวนะ ในกระบวนการคนเสื้อแดง ความขัดแย้งของพี่น้องเสื้อแดงเรื่องเกี่ยวข้องกับผู้สมัครทุกที่ ผมไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวใดๆ เพราะนี่นะครับ ผมเชื่อว่าหลักสำคัญมันคือแก่น มันไม่ใช่เปลือก
ค่ะ
เราเดินมาถึงจุดนี้เนี่ย เรายังไปสนใจเปลือกกันอยู่ เปลือกก็คือว่า เวลาเนี่ยนะครับดูเสมือนว่าดีคนล้อมหน้าล้อมหลัง ทั้งที่จริงว่าจิตเราเนี่ยชอบอยู่อย่างสันโดษ นะครับอยู่อย่างสงบ นะครับเพราะฉะนั้นผมผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดแล้ว ดังนั้น ใครจะคิดอย่างไรก็ตาม นะครับแต่ว่า ณัฐวุฒิกับผมย่อมจะรู้ว่า ถ้าทำสงครามกันเนี่ย ผลลัพธ์ถัดจากนั้นไปคืออะไร
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าประชาธิปไตยในความหมาย หรือว่าผลพวงจากการต่อสู้ที่ผ่านมานั้น มีตอนไหนบ้าง ที่ตลอดที่วิพากษ์วิจารณ์นายกทักษิณ มาเป็นเดือนๆเนี่ย เป็นความเท็จบ้าง ไม่มีพูดง่ายๆว่ามีตอนใดที่เป็นความเท็จแม้แต่เพียงตอนเดียวบ้าง
ค่ะ
คนอย่างผมเนี่ยตรงไปตรงมานะครับหน้าอย่างไรหลังอย่างนั้น
อืม
นะครับไม่มีอะไรสลับซับซ้อน
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ว่า คิดอ่านทำไม่เป็นรู้หมด แต่เพียงว่าสันดานไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้น
อืม
นะครับสันดานปากกระจายตรงกันเห็นอย่างไรก็ว่ากันอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับหรือว่าใช้วิธีนิ่งเฉยเสีย นะครับพยายามข้ามทุกสิ่งทุกอย่างมาโดยตลอดถ้าอะไรเป็นเป็นผลเป็นผลประโยชน์หรือว่าเกี่ยวข้อง กับส่วนตัวใดๆนะครับแต่ว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า เราเองได้รับชะตากรรมสูงสุดแต่ถูกกระทำจากฝ่ายเดียวมากที่สุด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ฆ่าผมไม่ใช่ใคร
ค่ะ
นะครับผมเลยเคยเล่าเรื่อง วิลเลียมบัลเลตจากเบรฟฮาร์ต ที่เขาใจสลายวันที่ นักรบใส่ใส่ชุดเกราะเนี่ยนะครับเข้ามาฆ่าเขาเนี่ย เขาเป็นนักรบเขาก็สู้ได้ก็เลยนะครับ เอาเกราะที่สวมติดหัวออกเนี่ยนะครับก็เห็นหน้า ก็ปรากฏว่ากลายเป็นคนที่เขารักมากที่สุด มอบกายถวายชีวิตเป็นคนที่ฆ่าเขาเอง
อืม
ใจเขาสลายตั้งแต่วันนั้นเขาแพ้ในวันนั้นเลย
อืม
เพราะว่าเขาใจสลาย
ค่ะ
เชกเช่นเดียวกันนะครับเราเดินมาถึงจุดนี้ ไม่ใช่เพิ่งเคยเดิน
ค่ะ
เราเดินมาก่อน ตั้งแต่นายกทักษิณจะเข้ามาสู่สนามการเมือง นะครับนายกทักษิณเข้าปีสามเจ็ดเราตั้งแต่พฤษภาสามห้าก่อนหน้านั้นสองแปดสองเก้าก็เป็นกูดอยแล้ว นะครับอยู่บนหนทาง นะครับในเรื่องจิตสาธารณะเรื่องการต่อสู้ และเนี่ยนะครับก็ไม่มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางธุรกิจผลประโยชน์เกี่ยวข้องทางการเมืองใดๆเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาอยู่ในจุดที่สบายที่สุด นะครับ โปร่งใสโปร่งที่สุด นะครับปลอดโปร่งมีความสุขที่สุด
อืม
คือการยืนในฐานะประชาชน
อืม คุณจตุพรเคยหันหลังให้กับเพื่อไทยครั้งหนึ่งแล้วในวันที่ผลักดันพรบสุดซอย แต่คุณณัฐวุฒิคือคนที่เดินจูงมือคุณจตุพรกลับไปอยู่ที่เพื่อไทยอีกครั้ง จะมีโอกาสได้เห็นภาพนั้นอีกไหมคะ
ไม่ไม่มีวันจะได้
อืม
ผมไม่กลับไป
ค่ะทีนี้ประเด็นเรื่องของการรบอะค่ะแน่นอนว่าถ้าเกิดการรบความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอนทั้งสองฝ่ายจะมีใครเสียมากเสียน้อย มองในอีกมุมหนึ่งคุณจตุพร ได้ลองทบทวนไหมคะว่ามิติหนึ่งคนที่ต้องการให้รบเขานั่งยิ้มมองอยู่
เขาก็จะได้รับการบาดเจ็บเช่นเดียวกัน